แนะนำกิจกรรม bangboo ผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกัน มาช่วยโค้ชเอสเตอร์ทำการแนะนำเหล่า bangboo เลือดใหม่ในพื้นที่ด่านหน้า ScottOutpost อบรมแบบทดสอบในแบบทดสอบการต่อสู้ของเหล่าน้องๆ bangboo กันเถอะ ส่วนรายละเอียดของเรื่องนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่จากเกม Zenless Zone Zero กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า bangboo ผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกัน โดยเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ ผ่านการไปพูดคุยกับน้อง bangboo ชื่อโค้ชเอสเตอร์ ที่หน้าทางเข้าของพื้นที่ ScottOutpost นะครับ โดยจากชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับ ว่าเป็นผู้ฝึกสอนที่ทำให้ผู้สมัคร bangboo ในสนามสอบ Reverb Arena มีเปอร์เซ็นต์การสอบผ่านแบบทดสอบเนี่ยสูงที่สุด ก็เลยทำให้โค้ชเอสเตอร์เนี่ยได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนอยู่ที่ด่านหน้า ScottOutpost แห่งนี้ในรอบนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนเมื่อได้รับมอบหมายงานใหม่มา น้อง bangboo โค้ชเอสเตอร์ก็ไม่ได้ลืมเรานะครับ ที่เราเป็น ผู้ช่วยโค้ชที่มีฝีมือดีที่สุด ดังนั้นน้องจึงติดต่อมาหาเราให้มาช่วยกันทำการฝึกสอนเหมือนเคยนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชแทนคนก่อนหน้านี้อย่าง Agent ซีด ที่ตอนนี้เธอเนี่ยกำลังติดภารกิจด่วนไม่อาจทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชได้ต่อไป หน้าที่นั้นก็เลยต้องตกมาเป็นของเรานั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในกิจกรรมในคราวนี้นั่นเองนะครับ กิจกรรม bangboo ผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกัน จะเป็น gameplay ประเภท TownDefender โดยผู้เล่นจะต้องวางตำแหน่งของน้องๆ bangboo ลงบนสนามนะครับ เพื่อทำการขัดขวางเหล่า ethereal ที่จะทำการเดินผ่านสนามแห่งนี้ไปยังเส้นชัย หากน้อง bangboo สามารถกำจัด ethereal ส่วนใหญ่ได้นะครับ ก็จะถือว่าผู้เล่นผ่านด่านนั้นๆไปนั่นเอง โดยก่อนที่เกมจะเริ่มต้นในแต่ละด่านเนี่ย ตัวเกมเขาก็จะมี buff บางอย่างให้ผู้เล่นได้สามารถเลือกใช้ เช่น buff ประหยัดเหรียญทองจำนวน 4 เหรียญเมื่อทำการอัปเกรด bangboo หรือ buff ศัตรูที่อยู่ในพงหญ้าเนี่ยจะมีค่า Attack ลดลง 3 หน่วยเป็นต้นนะครับ ซึ่ง buff เหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปใส่ช่องนะครับ ซึ่งช่องตรงนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ช่อง หรือก็คือใน 1 ด่านเราจะสามารถเลือก buff เอาไปใช้ได้ 2 ชนิดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเจ้า buff ตัวนี้เนี่ยตอนที่เราเล่นแรกๆเนี่ยตัวเกมจะยังล็อกเอาไว้ไม่ให้ใช้นะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปสักพักหนึ่งก่อน ตัวเกมจึงจะปลดล็อกให้เราได้ใช้เจ้า buff พวกนี้นั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็นับว่าเป็นกิจกรรมเก่าที่ถูกนำมาปรับปรุงใหม่ในรอบนี้นะครับ โดยจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของสภาพแวดล้อมในสนามเป็นหลัก ที่จะมี2แบบก็คือช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เล่น และอีกแบบหนึ่งก็คือสร้างอุปสรรคให้กับผู้เล่นเช่นกันนะครับ ดังนั้นการที่เราเนี่ยทำความเข้าใจกับสภาพแวดล้อมของสนามในด่านแต่ละแห่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยเลยนะครับในกิจกรรมในครั้งนี้นะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสงสัยว่ากิจกรรมนี้ยังคงเป็นประเภทที่แบบว่าสามารถเล่นวันเดียวครั้งเดียวรวดเดียวจบได้ไหม ผมขอตอบเลยนะครับว่าได้ กิจกรรมแบงบูผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกันนี้จะมีด่านต่างๆของตัวเกมเนี่ยทยอยปลดล็อกให้เราผู้เล่นเล่นได้แบบวันต่อวันนะครับและณวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ตัวกิจกรรมนี้ก็ได้ทำการปลดล็อกด่านที่มีในตัวเองเนี่ยหมดครบเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นด่านทั้งหมดของกิจกรรมนี้ได้ แบบวันเดียวทีเดียวรวดเดียวทำได้นะครับเพื่อรับของรางวัลทั้งหมดจากกิจกรรมนี้นั่นเอง พอพูดถึงของรางวัลจากกิจกรรมนี้มันก็จะมีแบบของใหญ่ของใหม่ปะปนอยู่กับของเก่าที่แจกกันเป็นประจำด้วยนะครับ ของใหญ่ของใหม่ที่ว่านี้ผมกำลังพูดถึงของรางวัลเป็นแบงบูตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Excaliboo นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ AI Core ของตัวน้องนะ นอกนั้นก็จะเป็นของเก่าที่แจกในทุกๆกิจกรรมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับได้แก่ Polychrome เหรียญเดนนี่ ชิปอัปเกรด Skill Agent เทปอัปเกรด Level Agent อะไรพวกนี้นะครับ ของรางวัลเหล่านี้ไม่ว่ามันจะเก่าหรือใหม่จะมากจะน้อยยังไงถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ไปเก็บมาไว้นะครับ เพราะถ้าเราจะไปฟาร์มของเองเนี่ยนอกจากจะเสียเวลาแล้วยังได้น้อยไม่คุ้มค่าด้วยนะครับดังนั้นมาเล่นกิจกรรมนี้กันดีกว่านะแล้วก็ไปรับของรางวัลกันไปให้หนำใจเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรม แบงบูผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกันจากเกม ZenlessZoneZero นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำการสนับสนุนผมได้ง่ายเลยนะครับโดยการ กดไลค์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์แนะนำติชมพูดคุยกัน ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บาย